รายการเรามีแฟนคลับด้วยส่งจดหมายมาแล้วนี่ไง จากเปเล่อุตรดิตถ์ว่าเป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าจะตั้งชื่อว่าอะไร
พราว
พราวเพราะว่า
เพราะชื่อพราว
คิมูชิครับ
ชื่ออะไรคะ
สุโกโย ในยุค หกสิบน่ะ ได้รับแรงบันดาลใจอิทธิพลมาจากเจมส์ดีน ซูเปอร์สตาร์ผู้ล่วงลับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่น้องมิ้นนะครับน่ารักสดใสนะครับ หวัดดี พี่น้อง จากสปูดจูสปาร์ต ผมบอล เจ้าเก่าแต่ไม่ต้องพยักค่ะ เป็นเจ้าเก่าในรายการเฉยๆรายการเรามีแฟนคลับด้วยส่งจดหมายมาแล้วนี่ไง จากเปเล่อุตรดิตถ์สวัสดีครับพี่พี่พอจะมีเวลาว่างสักสองสามชั่วโมงไหมครับ ทำไมวะ ทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตรายได้เวลา ห้าพัน บาท ดูมัน นี่ส่งมามั่วนี่ว่าวันละ ห้าพัน จะไปพอกินได้ไงขอ ห้าพันห้าร้อย ได้ไหม ห้าพันห้าร้อย พี่พอมีเวลามีเวลาตักสองสามชั่วโมงไหมหากไม่รบกวนอะไรจะให้ไปช่วยขายตรงฮะฮะ ไม่ไหวไม่ไหว เอาละ ตอบจดหมายเสร็จแล้วจดหมายเกี่ยวกับรายการเรามาก เออ อิทธิพลของโลก มันก็ส่งผลกระทบต่อคน อิทธิพลของคนมันก็ส่งผลกระทบต่อโลกด้วยเช่นกันแฟชั่นนี้ก็คือเครื่องยืนยันที่จะบ่งบอกถึงผลกระทบเหล่านั้น เด็กวัยรุ่นทุกยุคทุกสมัย ยังไงมันก็ต้องแต่งตัวเป็นแฟชั่นเพราะว่าเป็นวัยที่แรงเป็นวัยที่ต้องการแสดงตัวตนของตัวเองออกมา ต้องการให้รู้ว่าเฮ้ยเรามีตัวตนอยู่นะเว้ย ใช้ชีวิตเป็นยังไงมีความคิดแบบไหนไลฟ์สไตล์เป็นยังไง นี่แหละเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนี่แหละ ที่มันแฝงออกมาคิดยังไงก็แต่งอย่างนั้นแฟชั่นในยุค หกสิบน่ะ ได้รับแรงบันดาลใจอิทธิพลมาจากเจมส์ดีน ซูเปอร์สตาร์ผู้ล่วงลับ ตอนนั้นน่ะ ทุกทุกคนนะแต่งตัวเหมือนกันหมดทั้งโลกพอมาฝั่งอังกฤษยุคปลายปลายเจ็ดสิบป้าวิเวียนเวสต์วูด แกก็จับมือกับเพื่อนแก สร้างเปลือกห่อหุ้มร่างกายเด็กวัยรุ่นในอังกฤษที่ลอนดอนขึ้นมา กลายเป็นวงพังอันโด่งดัง ระดับตำนาน คือ Sex Pistols ตอนนั้นน่ะมันก็กลายเป็นกระแส subculture จนลอยค้างฟ้า ติดมาจนถึงทุกวันนี้เด็กมันยังเป็นกันอยู่เลย พอยุค แปดสิบ ก็กลายเป็นยุคดิสโก้ สองพัน millennium โอ้โห ให้พูดยืดยาวเยอะแยะ แฟชั่นนี่มันมีเยอะจริง จะบอกให้ นี่ยังไม่นับรวมนะ พวกฮิปปี้ ฮิปฮอป hardcore J-rock K-pop โห ทุกอย่าง everything ลาสตามากันได้เพียบไปหมดอะ ให้นับวันนี้ก็คงไม่หมดอะ แต่วัยรุ่นชาวจูสปาร์ตอย่างเราอะมันต้องช่างสังเกต ไม่ใช่จับอะไรมาแต่งกันมั่วมั่วแฟชั่นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปเว้ย ไม่สังเกตกันเลยเหรอทำไมพวกพังมันต้องทำ mohawk ทำ spiky หนามแหลมๆทำสีผม ทำไมต้องเอารองเท้าบูททหารมาใส่เอาชุดเด็กนักเรียน high school เงี้ยมาตัดกันยับแปะอามกันเละไปหมดอะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะเด็กพังในลอนดอนน่ะมันเกิดมาในแหล่งเสื่อมโทรม มันเลยถูกรัฐบาลเขาจำกัดสิทธิว่าเฮ้ยพวกมึงห้ามเรียนนะเว้ยพวกมึงห้ามได้รับสาธารณูปโภคที่ดีจากรัฐบาล มันก็เลยต้องการมีตัวตนเฮ้ยกูทำไงก็ได้ให้ตัวกูเด่นสุด บ่งบอกความกลักขะของตัวเองบ่งบอกว่าตัวเองมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เหมือนกันนะเว้ย แสดงความเกลียดชังออกมาทางเสื้อผ้าการแต่งกาย เนี่ยคือที่มาที่ไปของมันแฟชั่นเวลาพูดถึงแล้วโอ้โห เรียกได้ว่าเมื่อยปากอะ เดี๋ยวเราไปหาอย่างอื่นเมื่อยดีกว่าเราไปเมื่อยขาบ้างดีกว่า ลองเดินไปถามเด็กวัยรุ่นแถวนี้เขาดูดิ เด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้มันมีความคิดแบบ ปูดปาดอะมันมีความคิดแบบอินดี้อะเป็นตัวของตัวเองอะ ไม่ชอบทำงานประจำ ไม่ชอบติดอยู่กับยูนิฟอร์มเครื่องแบบออกมาเปิดกิจการเองบางคนชอบเสื้อผ้าขนาดทำแบรนด์เองแต่งตัวกันเจ็บๆจัดๆก็อยากถ่ายทอดความคิดตัวเองว่าเฮ้ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะมีแบรนด์ตัวเองได้นี่ว่า ซึ่งก็เป็นเรื่องดี เราลองไปถามเขาดูซิว่าถ้าเกิดว่าเขามีแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองแล้วอะ เขาจะตั้งชื่อว่าอะไรกัน กับช่วงนี้เลยป่วนป้วนกวนทีน
ช่วง ป่วนป๊วนกวนทีน
น้องครับขอโทษนะครับ ถ้าเกิดว่าได้เป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าเองจะตั้งชื่อว่าอะไร
จักกะดือยครับ
จักกระดือย
ครับ
โหคงมีคนซื้อเยอะ
ทำไม
ขอบคุณมากครับ ครับ น้องครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าจะตั้งชื่อว่าอะไรเอ่ย
ก็ตั้งชื่อเป็นชื่อของเราเองอะค่ะ
คือ
ชื่ออะไรคะ ชื่อตัว ตัวต่อช็อปค่ะ
ตัวต่อช็อป มีไหมเรามีไหม
ประภัสสรครับ
ประภัสสรกับตัวต่อขอให้ขายดีนะครับสวัสดีครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าจะตั้งชื่อว่าอะไรครับ
โอ้ เหนียวจัง
เหนียวจัง ขายอะไรเหนียวจัง
กางเกงยีนไง
อ๋อใส่นานๆแล้วเหนียวจัง
ได้แล้ว
โอเคขอขายดีนะ เหนียวนี่จัง เพิ่งหนีดิสวัสดีครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าจะตั้งชื่อว่าอะไร
พราว
พราวเพราะว่า
เพราะชื่อพราว
เพราะว่าชื่อพราวเราภูมิใจฮะในแบรนด์สินค้าของเรา โอเคขอให้พราวอย่างนี้ต่อไปนะครับพราวครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเกิดว่าได้เป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าจะตั้งชื่อว่าอะไรดีครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออชื่ออุ้ยก็โอเคนะ เหมือนโอ้เงี้ยอุ้ยนะ
อ่าติดปากดีค่ะ
นะขอให้อุ้ยขายดีแล้วกันครับผมสวัสดีครับ
ไม่รู้ค่ะ ตั้งว่าไง ชื่อ ร้านแบรนด์ซิมมี่
ร้านซิมมี่แบรนด์นะครับ โอเคถ้าเกิดว่ามีจริงๆขอให้ซิมมี่แบรนด์ขายดีแล้วกันจ้ะ เยี่ยมเลยฮะสวัสดีครับขอบคุณมากครับก็ไปถามมาแล้วนะฮะวัยรุ่นในสยามสแควร์บางคนก็คิดออกบ้างบางคนก็คิดไม่ออกบ้างว่าจะเอาแบรนด์อะไรดีบางคนก็ใช้ชื่อตัวเองแต่ก็ดีฮะบางคนก็มีความคิดที่จะอยากจะส่งออกไปต่างประเทศนะฮะตอนนี้ไทยเป็นศูนย์กลางอาเซียนแล้วอีกหน่อยอาจจะมีแฟชั่นแบรนด์ไทยเยอะๆมากกว่านี้ก็เป็นได้นะครับ ก็ บางคนอาจจะคิดไม่ทัน แบรนด์นึกไม่ออกบ้างแบรนด์อุ้ยเฮ้ยแล้วแต่แต่ยังไงก็ ถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วกัน มาแล้ว นี่เลยงาน Tokyo Runway Night Out ที่มีเสื้อผ้า top brand accessory เจ๋งๆ จากสาวก Japanese Store ญี่ปุ่น มาถึงแปดแบรนด์ด้วยกันโอ้โห ดูดิเขาจะแต่งตัวเป็นตัวเองขนาดไหนสะท้อนวัฒนธรรมญี่ปุ่น ยังไง เดี๋ยวเข้าไปเจอกันข้างในดีกว่า แปดแบรนด์ด้วยกัน กากาอย่างกูมีไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีน้องมิ้นนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อะไรถือว่าเป็นไฮไลท์เด็ดในงานเลยฮะโตเกียวรันเวย์วันนี้ฮะ
โอ้
วันนี้เหรอ
สาวๆครับ
สาวๆเลยฮะ
สาว
ผมคิดว่างานนี้ผู้หญิงจะมากกว่าผู้ชายนะฮะ แต่ผิดฮะ งานนี้ผู้ชายมากกว่าผู้หญิงฮะ
ๆผู้ชายมาก
ชายแท้
ฮะ โดยเฉพาะนักข่าวครับผู้ชายมาเต็มเลย
โอ
ฮะฮะไม่หรอก
้
เพราะว่ามาดูวงนี้
ฮะงานนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยจุดที่เด่นที่สุดงานนี้คือเรากำลังจะบอกให้ให้วงการแฟชั่นเมืองไทยรู้ว่า
ครับ
โตเกียวรันเวย์คือช็อปแรกของโลกที่มาเปิดที่เมืองไทย
อ๋อ
โตเกียวรันเวย์เนี่ยคืออีเวนต์ใหญ่ที่ที่มีอยู่ที่ญี่ปุ่นนะฮะ เป็นอีเวนต์ที่แบบว่าคนมีเวลามีงานแฟชั่นเนี่ย คนจะไปทีนึงเท่าไหร่นะ
ห้าพันกว่าคนค่ะเยอะเต็มฮอเลย
อืม
ขอบคุณมากครับเรียกได้ว่าคิมูชิครับ
เอออะไรคะ
ก็เรียกสุโกโย
อ๋อสโกยอ่ะ
โอ้ย
ที่ Bottoms Up ทองหล่อเนี่ยเขาก็มีกิจกรรมว้าวๆเจ๋งๆ ที่รวมเอาศิลปิน นักร้อง แล้วก็นางแบบจากญี่ปุ่นโอ้มาผสมผสานกันระหว่างแฟชั่น and music เพื่อเฉลิมฉลอง การเปิดร้านอันยิ่งใหญ่ ของโตเกียวรันเวย์แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย เฮ้ย เมื่อกี้เราไปดูอีเวนต์เปิดตัวของโตเกียวรันเวย์มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ช็อปแล้ว แล้วมาเจอกับเจ้าของแบรนด์ด้วยน้องมิ้นสวัสดีครับ
นี่ สวัสดีค่ะ
นี่น้องมิ้นนะครับ น่ารักสดใสนะครับ สไตล์
คาวาอี้คาวาอี้ไหม
Japanese คาวาอี้เอสคาวาอี้ก็มีครับ
ค่ะ
ก็มาอยู่กันตรงนี้แล้วเหมือนกับแบบว่ายกเอาโตเกียว in Bang
โตเกียวมาเลย
ใช่ in Bangkok เลยตรงนี้
import มาจาก Japan เลยทั้งหมดเลยนี่ก็ขายเสื้อผ้านำเข้าแบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ
จ้า ครับ
มีทั้งหมด เก้า แบรนด์เอ่อเช่นเอ่อแบรนด์มิลิซ่ามี Olive Des Olive Majestic Neon แล้วก็
อือฮึ อือฮึ
Nice Club แล้วก็ We Feel มี Grad New ด้วยอ่ะ
โอ้เยอะแยะไปหมดเลยฮะ
เยอะมากค่ะนี่ก็ท่องมาเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
แบรนด์ไหน <laughs> เมื่อกี้แอบท่องอยู่นะครับ
<laughs> ใช่ใช่
บอกว่าเก้าแต่ว่าพูดไม่ครบหรอกเมื่อกี้ไม่เป็นไรแบรนด์ไหนอร่อยสุดฮะ
<laughs> ไม่เป็นไร เอ่อไม่สิต้องเป็นแบรนด์ที่มันน่ารักน่ารักที่ชอบ
อ๋อโอเคนึกว่ากินได้
อ๋อกินได้นะ
ผมว่าเห็นเสื้อผ้ากินไปหมดเลยฮะแบรนด์แต่ละแบรนด์ก็มีจุดเด่นเอกลักษณ์แตกต่างกันไป
อ่าอย่างแบรนด์เอ่อลิมิซ่าก็จะเป็นแบรนด์แบบว่าสาวหวานสไตล์คาวาอี้แบบแบ๊วๆเป็นแนวใช่ค่ะก็จะแบบหวานๆมีดอกไม้มีลูกไม้อะไรอย่างเงี้ย
นะฮะ อ๋อ หวานหวานอย่างนี้เลย อ่าฮะ
แล้วก็จะมีแบรนด์ Grad New นี่ก็จะเป็นแบบสาวร็อกมาเลยอย่างพี่แต่งได้เนี่ยอ่าหนังหนังหมุดหมุดอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบร็อกมาเลย
อ่าฮะ <laughs> ของผมหนังขอเป็นหนังหนานิดนึงฮะ
หนังหนังอะไรคะ
หนังหน้าเนี่ยฮะ
หนังนะ โอ้ค่ะก็จะมี V-Feel ก็จะเป็นแนวแบบว่าเออสาวเปรี้ยวนิดนึงอืมใช่ค่ะ
อืม ถ้างั้นเดี๋ยวต้องรบกวนสาวสวยน้องมิ้นเจ้าของร้านของเรานะฮะ
อ่า พาเดิน
พาไปดูหน่อย
อันนี้ก่อนเป็นมุมร็อก ของเราชื่อแบรนด์ Grad New นี่ก็จะเป็นแนวนี้ค่ะ มี เอ่อกางเกงแบบนี้ สายรัด แล้วมีแบบว่าเข็มกลัดนิดนึงมีหมุดตอกอะไรอย่างนี้
ก็มีอิทธิพลมาจากพวกพังร็อก
ใช่ค่ะ
อ๋อมีตอกหมุดมี
ใช่สีเงิน metallic นี้ประมาณนี้
อือฮึ ก็เหมาะสำหรับสาวที่แบบร็อกร็อกหน่อย
อันนี้อันนี้เหมือนเหมาะกับพี่มากเลยเป็นมีปลอกคอ ปลอกคอ
<laughs>
<laughs> อันนี้อันนี้ลาบลาบเลยนะพี่มีกุญแจด้วย
ปอกคอไม่เหมาะกับพี่อะจ้ะต้องตะกร้อ ตะกร้อจะเหมาะกับพี่
มีกุญแจด้วยเห็นไหม
อ๋อ
ล็อกเลย อันนี้ล็อกจริงล็อก
เออล็อกจริงเพราะว่ามีกุญแจด้วย
เออล็อกล็อกคอเลย ประมาณนี้อันนี้จะเป็นแนวแบบว่าล็อกล็อกนิดนึง
อือฮะชื่อแบรนด์อะไรนะฮะ
อันนี้ชื่อแบรนด์ Grad New อันนี้จะแบบ
แกรดนิวนะฮะ
ประจวบเหมาะมิกกี้มาก
อ่าฮะ
นี่ก็จะร็อกหมดเลยทั้งแถบนี้
สาวร็อกก็มาโตเกียวรันเวย์ได้นะ
อ่า แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ Cute Sugar นะคะ จะเป็นแนว casual แบบว่าสบายๆใส่สบาย
อือฮึ
แบบบ้านเราใส่แบบง่ายๆอะไรเงี้ยใส่เสื้อตัวเดียวออกจากบ้านได้เลย
ครับผม แล้วอย่างสาวหวานๆแบบน้องมิ้นอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่า แบบที่หนูใส่เลยนี่เลยแบรนด์นี้เลยล่ะลิลิซ่าค่ะ
ใช่แบรนด์ไหนเอ่ยมีไหม
อ่า
อ๋อลิลิซ่านะครับ
อันนี้จะเป็นแบบสาวหวานหวานเป็นผู้หญิงแบบสไตล์แบบลูกไม้น่ารักคาวาอี้เลยอันนี้ก็จะ
อือฮึ ใครอยากใส่ลิลิซ่าก็ใส่แล้วก็จะสวยแบบน้องมิ้นนะฮะ
มาซื้อได้ที่โตเกียวรันเวย์นะคะ
แบบนี้ เยี่ยมเลย ครับผมวันนี้ก็นางแบบของเรามาจากโตเกียวเลยนะฮะ import มาก็ดูรูปแบบแฟชั่นหลากหลายแล้วก็มาช็อปกันได้ที่นี่โตเกียวรันเวย์นะฮะ
ค่ะ
ก็คือน้องมิ้นของเรานี่เองแต่ว่าผมผมว่า พี่ว่าจะเปิดเหมือนกันนะ
เปิดอะไรคะ
เป็นโตเกียวพันทางนะครับอยู่ข้างๆทางแล้วก็พันเอาเป็นสังขยาบ้างไส้กรอกบ้างใส่ไข่ไปครับ
เฮ้ย อย่าเลยพี่โตเกียวรันเวย์ดีกว่าค่ะ
<laughs> โอเคจูสปาร์ต ถ้าเกิดเจอใครในห้องน้ำก็ใส่ <laughs> โอ้โห โอ้โหโหเพียบเลย ถ้าเกิดว่าได้เป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าเองจะตั้งชื่อว่าอะไรครับ เอา กูเองนี่หว่า น้องครับ ตกถ้าเกิดได้เป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าจะตั้งชื่อว่าอะไรครับ ห้า
คนมันอยากรู้ก็คนมันอยากรู้ก็เลยถามถามดูมันสอนมันรู้ทุกเรื่องไป